はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็เข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 2 ดาว Minibase นะครับ จะเรียกว่าเป็นดาวได้ไหมมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ challenge Minibase เฉยๆนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า หลังจากครั้งก่อนนะครับ เราก็ได้มีการสร้างปัจจัยพื้นฐานก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำห้องนอน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโต๊ะวิจัยตอนนี้ก็กำลังทำการวิจัยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะมีการปลูกในเรื่องของตัวต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ที่จะนำมาปลูกเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเจ้าต้นนี้แน่นอนนะครับ ก็คือเจ้าตัวต้นเมล็ดมีดวูดซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในต้นที่อาจจะได้เรื่องของอาหารในช่วงแรกๆมานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่มีเมล็ดของเจ้าตัวต้นไม้ต้นนี้เลย เห็นทีคงต้องมีการไปตัดต้นไม้กันสักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีตัวต้นมีดวูดอยู่กันก็ขอเข้าไปทำการเก็บเมล็ดกลับมาหน่อยก็แล้วกันเนอะเราก็ทำการสั่งขุดตรงนี้ไปเลยนะครับทำการสั่งขุดยาวไปโอ้ตรงนี้มันขุดยาวไม่ได้ครับ เพราะว่ามีบางจุดที่มันหินมันแข็งอยู่ก็เลยจะไม่สามารถทำการขุดได้นะครับ แล้วข้างบนนี้มันขุดไปได้ไหม โอ้ข้างบนนี้ก็ขุดไปไม่ได้ เอ๊ะมันติดอะไรอ่ะ เหมือนจะติดอ๋อติดตัวฟอสซิลฟอสซิลขุดทะลุไม่ได้งั้นเหรอ ถ้างั้นเราขุดไปอีกชั้นได้ปะ <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะขุดเยอะเกินไปละตรงนี้ก็สั่งขุดไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ตรงไหนที่ยังขุดไม่ได้เนี่ย ก็เอาเว้นไว้ก่อนเนอะงั้นทางข้างล่างล่ะ ข้างล่างนี่มีฟอสซิลไหมข้างล่างมีฟอสซิลด้วย หินแกรนิตเหรอ เออ หินแกรนิตจะไม่สามารถทำการขุดได้นะครับ คือเนื่องจากว่าตอนเนี้ยเรายังมีสารพันที่ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับ skill อะไรเลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะลำบากในช่วงแรกๆกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการวิจัยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนดูซิ ตอนนี้การวิจัยของเราก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยขั้นสูงใช่ไหมตอนนี้ก็วิจัยเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยขั้นสูงเสร็จเรียบร้อย จะทำให้เราสามารถวิจัยเรื่องเกี่ยวกับขั้นต่อไปได้นะครับ คือการวิจัยเกมเนี่ยมันจะมีเป็น 3 ขั้นก็คือขั้นแรกจะเป็นสีฟ้า ขั้นที่ 2 จะเป็นแถบสีม่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจรวดของเราละซึ่งอันนี้อีกนานเลยนะครับกว่าจะไปถึง ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถวิจัยในเรื่องของตัวที่แบบเป็นสีม่วงได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องมีการสร้างเจ้าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้คนงานเริ่มทำการวิจัยขั้นต่อไปกันเลย ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะได้ใน list ทั้งหมดนี้เป็นอันดับแรกๆนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำก็คือจะเป็นสิ่งนี้นะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำขั้นต่อไป จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขาภิบาล ก็ทำการสั่งวิจัยไปก่อนเลยก็แล้วกัน และในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาหาที่สร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับ ไหนดูซิ ก็เลือกมาที่สถานี ตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มเจ้าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะวางตรงไหนดี จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เรามีการผลิตในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมข้างบนงั้นเหรอ ข้างบนนี้ก็ได้หรือจะเอาข้างล่างก็ได้นะครับ ผมคิดว่าไปข้างล่างดีกว่างั้นตรงนี้ก็ขอทำการขุดเจาะหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันยังมีหินที่มันยังแข็งๆแล้วก็ยังขุดไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้รู้สึกว่าจะขุดไม่ได้ ตรงนี้เหมือนจะเดินผ่านไปไม่ได้หรือเปล่าตรงนี้เดินผ่านไปไม่ได้นะครับงั้นก็หันเห็นที่คงต้องมีการย้ายตำแหน่งขึ้นลงกันสักหน่อยงั้นก็ขอลงตรงนี้มาแทนนะครับก็คือลงไปอีกชั้นหนึ่งจากนั้นผมก็จะสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนอะอันก็ให้คนงานขุดลงมาก่อนแล้วก็ทำการขุดเจาะตรงนี้ไปนะครับตรงนี้อาจจะมีน้ำลดนิดนึงนะแต่ข้างล่างเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่มีการรองรับในเรื่องของน้ำใสอยู่งั้นก็แค่ทำการขุดเจาะลงมาเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วโอเคแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมกำลังทำการสั่งขุดเจาะเพื่อที่จะไปนำต้น meatwood เนี่ยมาทำการเพาะปลูกเองนะครับเข้าสู่วันที่ 4 กันแล้วนะครับและตอนนี้รู้สึกว่าตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับออกซิเจนกันสักหน่อยนะครับถ้าหากว่าเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ overlay ของระดับออกซิเจนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเริ่มที่จะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็เริ่มเข้มจนกระทั่งจะกลายเป็นสีแดงกันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นการบอกว่าตรงไหนที่มันเป็นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นจุดที่หายใจไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการสร้างจุดที่เป็นการผลิตออกซิเจนกันซะหน่อยนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยยังโชคดีที่ว่ามันมีการ spawn เรื่องเกี่ยวกับออกซิเจนอยู่หลายจุดเหมือนกันก็เลยในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบสร้างก็ได้แต่ว่าก็ต้องเตรียมตัวกันไว้หน่อยนะครับโอเคตรงนี้ก็เริ่มมีการขุดเจาะลงมาแล้วเดี๋ยวคนงานครับช่วยทำการสร้างตรงนี้หน่อยนะจะได้ให้น้ำตรงเนี้ยมันตกลงไปข้างล่างและเราก็สั่งให้คนงานเนี่ยเริ่มทำการสร้างตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์กันได้เลยนะครับวางเอาไว้ริมทางเลยก็แล้วกันจากนั้นก็แค่ทำการต่อสายไฟนะครับต่อสายไฟตรงนี้ให้มันไปถึงบริเวณตัวเครื่องแบตเตอรี่อันนี้ก็สามารถใช้งานเจ้าตัวเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเรากันได้แล้วแล้วข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนตอนนี้ผมมีการสั่งถอนเจ้าตัวต้น meatwood ตรงนี้ไปแล้วนะครับงั้นก็นำมาปลูกเลยทำการเลือกเป็นต้น meatwood แล้วก็ทำการสั่งปลูกไปนะครับตรงนี้ขอเร่งงานให้สุดขึ้นมานิดนึงแล้วก็คัดลอกให้เหมือนกัน2กระบะเพราะตอนนี้ผมมีแค่2เมล็ดเท่านั้นนะครับโอเคลุยงานต่อ โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้การวิจัยจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอตรวจสอบหน่อยซิตอนนี้ผมก็จะสามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับ ระบบประปาเป็นท่อน้ำมีเครื่องปั๊มของเหลวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวส้วมชักโครกก็สามารถทำการสร้างกันได้แล้วนะครับแต่ว่าการที่ผมจะวางเรื่องเกี่ยวกับตัวส้วมชักโครกเนี่ยเราจะเป็นต้องมีสิ่งที่เป็นการบำบัดน้ำเน่าด้วยก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับก็คือการกลั่นเพราะฉะนั้นก็ทำการวิจัยกันต่อไปยาวๆได้เลยแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมได้มีการสั่งขุดพื้นที่ที่แบบว่ามันมีรอยร้าวนะครับเราจะสังเกตว่าบางจุดเนี่ยมันจะมีรอยร้าวในตัวของตัวพวกหินต่างๆอยู่ด้วยซึ่งอันนี้นะครับถ้าเราเข้าไปขุดเนี่ยมันจะมีโอกาสได้รับในเรื่องของตัวไอเทมกลับมาบางอย่างด้วยบางทีก็อาจจะเจอในเรื่องของตัวแฮดเหมือนกันนะครับงั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวขอให้คนงานเข้ามาทำการขุดตรงนี้หน่อยละกันจะได้รู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันบ้างนะครับก็เข้ามาทำการขุดไปยาวๆจนถึงจุดที่มันจะมีเรื่องรอยร้าวพวกนี้นะครับขุดไปตรงนี้ก็ทำการสั่งขุดไปนะครับจะได้รู้ว่ามีอะไรข้างในแล้วเนอะเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมทำการสั่งขุดไปใช่ไหมแล้วก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นเมล็ด meatwood มานิดนึงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนเนี้ยไอ้เจ้าตัวพิบมันเอาไปปลูกหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยเจ้าตัวพิบนะครับมันไปคาบต้นนี้มาจากไหนผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะก็คือจะเป็นตัวต้น arbor นะครับต้น arbor มันเป็นต้นไม้ที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับท่อนซุงเพื่อที่จะใช้ในการเผาไหม้อะไรต่างๆนานาแล้วก็ยังเป็นอาหารของเจ้าตัวพิบด้วยนะครับเกลือเนี่ยตามปกติแล้วมันไม่ควรอยู่ใน biome นี่นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปคาบมาจากไหนเลยเนอะ เข้าสู่วันที่ 5 กันแล้วนะครับ และตอนนี้แท่นพิมพ์ก็ได้มีการบอกว่ามีของมาเพิ่มไหนดูซิ มีปุ๋ยอินทรีย์ไข่พิบน้ำใสแล้วก็สวน3อย่างเหรอแต่ว่านอนกลนอนกลไม่เอาเลยนะครับเพราะตอนนี้มันแบบค่อนข้างจะแคบอะเนอะงั้นก็เอาเรื่องอะไรดีมีปุ๋ยมีไข่พิบแล้วก็มีน้ำใสงั้นเหรอ ปุ๋ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่งั้นก็ขอรับน้ำใสมาก็แล้วกันนะครับคือตอนเนี้ยเรายังไม่ได้มีแหล่งที่แบบเป็นการผลิตน้ำใสนะถึงแม้ว่าเราจะมีอยู่เยอะก็ตามทีนี้กลับมาข้างขวาหน่อยนะครับตอนนี้ก็ได้มีการสร้างตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนเรื่องเป็นสัญลักษณ์หมวกสีแดงขึ้นมาด้วยแบบนี้เป็นการบอกว่ามันขาด skill เรื่องเกี่ยวกับการวิจัยขั้นสูงนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ skill อันนี้อยู่ไหนว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยก็คืออันนี้นะครับคือเราต้องมีการให้คนงานเนี่ยทำการเรียนรู้ skill อันนี้ก่อนที่จะสามารถใช้เรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้หมายความว่าตอนเนี้ยผมจะยังไม่สามารถใช้งานเจ้าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็จะขอทำการวิจัยสิ่งที่เราพอจะวิจัยได้ไปก่อนกันละกันอย่างเช่นตอนเนี้ยกำลังวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการกลั่นอยู่นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีการวิจัย2สีใช่ไหมซึ่งยังไงก็ตามเราก็ต้องวิจัยให้ครบทั้ง2อันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับขั้นต้นไปก่อนจากนั้นถ้าหากว่าเรามีการอัพแต้ม skill มาแล้วก็ทำการวิจัยในขั้นต่อไปกันได้เลยนะครับและข้างล่างนี้ก็ได้มีการขุดเจาะลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้อยากจะให้เป็นจุดที่เจ้าตัวต้นออกซิเฟิร์นที่แบบมันโตตามธรรมชาติตรงเนี้ยให้มันสามารถผลิตในเรื่องของก๊าซออกซิเจนได้หน่อยนะครับคือมันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเราจะสามารถเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นก๊าซออกซิเจนได้ซึ่งก็ขอขุดทางให้แบบว่าตัวก๊าซเนี่ยมันตกลงมาข้างล่างได้แล้วก็ให้เป็นการผลิตออกซิเจนกันซะหน่อยนะครับเจ้าไปเจ้าตัวต้นมักรูนเนี่ยเราก็ทำการเก็บเกี่ยวมันไปได้ เลยดีไหมทำการสั่งขุดเจาะยาวๆไปเลยนะครับจะได้สามารถเข้ามาทำการเก็บเกี่ยวได้และข้างบนตรงนี้ล่ะตรงนี้ผมก็ได้มีการต่อบันไดเพิ่มเติมมานะครับเพราะว่าอยากจะมาเก็บเกี่ยวเจ้าตัวต้นมีบูตรงนี้คือตรงนี้มันเป็นจุดที่มันพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วก็เลยอยากจะอ้อมเข้ามาทำการขุดเจาะแล้วก็มาเก็บเกี่ยวกันซะหน่อยโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับมีคนได้รับแต้ม skill เพิ่มด้วยนะครับไหนขอดู skill หน่อยซิ ตอนนี้ออโต้นะครับมีการแจ้งเตือนว่ามี skill พร้อมทำการอัพแล้ว1แต้มด้วยนะครับก็คือออโต้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยใช่ไหมเราก็สามารถทำการคลิกซ้ายเพื่อทำการอัพ skill กันได้เลยนะครับเท่านี้สารพันของเราก็จะสามารถใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์กันได้แล้วไหนดูซิตอนนี้ออโต้ก็จะไปรับในเรื่องของหมวกประจำในเรื่องของอาชีพมานะครับนี่ก็ได้รับในเรื่องของหมวกวิจัยมาเป็นที่เรียบร้อยเท่านี้เราก็สามารถใช้เจ้าตัวเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์กันได้แล้วนะครับเจ้าไปผมลืมบอกไปเรื่องนึงเจ้าตัว สถานีวิจัยขั้นต้นนี้นะครับต้องใช้ดินในการวิจัยนะแต่ถ้าหากเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องใช้น้ำใสในการใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับโอเคทีนี้เราก็จะสามารถวิจัยขั้นต่อไปกันได้แล้วดูจากเมื่อกี้เนี่ยอีก2คนก็น่าจะใกล้เวลาอัพ skill กันแล้วนะครับคนนี้ขาดไปประมาณสัก400อีกคนนึงก็ประมาณสัก200เท่านั้นเองนะครับจะได้สามารถใช้ในเรื่องของการขุดแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรต่อไปได้ ตอนนี้อยู่ในวันที่6นะครับและรู้สึกว่าจะมีอุกกาบาตตกลงมาซะแล้วนะครับโอ้โหมีอุกกาบาตที่เป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นเลโกลิกเอยแล้วก็ได้รับในเรื่องของตัวเหล็กลงมาด้วยนะครับโอ้โหตกกันรัวๆเลยทีเดียวโอ้มีการแจ้งเตือนว่าได้แต้ม skill เพิ่มด้วยใครเอ่ยอ๋อเป็นทั้งคู่เลยเหรอโอ้แจ๋วไปเลยตอนนี้นะครับเนลที่เป็นสายการขุดเนี่ยก็สามารถอัพ skill เรื่องเกี่ยวกับการขุดหินแข็งได้ก็ทำการอัปเกรดไป1ขั้นแล้วก็เปลี่ยนหมวกให้เขากันซะหน่อยนะครับจากนั้นก็จะเป็นเบิร์ดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกก็ทำการอัพ skill ไปก่อนได้เลยนะครับโอเคทีนี้2คนนี้ก็จะได้รับในเรื่องของหมวกอันใหม่แล้วก็มี skill เพิ่มขึ้นด้วยอาจจะเห็นไหมครับในเรื่องของตัวหินที่แบบแข็งๆอย่างเช่นหินแกรนิตเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนว่าเราไม่สามารถทำการขุดเจาะได้ตอนนี้ก็สามารถทำการขุดเจาะกันได้แล้วและการวิจัยของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไหนดูซิตอนนี้การวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการกัดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเรื่องต่อไปผมต้องการอะไรบ้าง ผมอยากจะได้ สิ่งไหนว่าติ๊กตอกติ๊กตอกรู้สึกว่าจะเป็นตัวถังเก็บน้ำนะครับงั้นก็ขออัพเรื่องของถังเก็บน้ำก่อนกันแล้วกันเนอะจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขจัดสิ่งปนเปื้อนนะครับเพราะว่าจะได้ที่ขจัดกลิ่นเนี่ยในการเปลี่ยนจากออกซิเจนเน่าให้กลายเป็นในเรื่องของตัวออกซิเจนปกติได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ขอทำสิ่งนี้ก่อนกันแล้วกันเนอะและทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทำจุดที่จะเป็นห้องน้ำแห่งใหม่กันดีกว่านะครับซึ่งผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะขอสร้างไว้ประมาณสักแถวๆนี้นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกตัวก๊าซออกซิเจนเนี่ยมันจะน้อยนิดเหลือเกินงั้นก็ขอสร้างเครื่องผลิตออกซิเจนแบบชั่วคราวก่อนนะครับก็คือจะเป็นตู้สาหร่ายพ่นออกซิเจนก็จะขอวางไว้กลางบ้านเลยก็แล้วกันนะครับไว้ตรงนี้1จุดจากนั้นก็ทำการต่อเรื่องของสายไฟนะครับคือเนื่องจากว่าเจ้าตัวตู้เนี่ยต้องใช้ในเรื่องของสายไฟฟ้าแล้วก็ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับสาหร่ายในการผลิตออกซิเจนด้วยก็ทำการต่อในเรื่องของสายไฟตรงๆกันได้เลย ทำการสร้างเครื่องผลิตออกซิเจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการผลิตออกซิเจนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้เรากลับมาดูทางซ้ายหน่อยซิทางซ้ายตรงนี้นะครับผมจะต้องมีการเคลียร์ในเรื่องของพื้นที่กันนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มันจะมีปล่องที่แบบเป็นการพ่นในเรื่องของตัวน้ำเน่าใช่ไหมหมายความตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะต้องมีการรองรับเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่าแล้วก็ชั้นข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำไปเลยก็แล้วกันนะครับโอเคไหนมาดูหน่อยซิเราต้องมีอะไรบ้างต้องมีเรื่องเกี่ยวกับส้วมชักโครกนะครับซึ่งอันนี้ผมขอวางไปก่อนเลยดีไหม วางเป็นแบบให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับก็จะขอวางไว้ริมสุดเลยนะก็คือจะเป็นส้วมชักโครกทั้งหมด2อันนะครับคือผมจะวางแค่2อันก็พอแล้วจากนั้นก็จะเป็นอ่างน้ำล้างมือแล้วก็มาดูที่การพักผ่อนนะครับไม่ใช่การพักผ่อนสิต้องเป็นในเรื่องของการรักษาแล้วก็จะเป็นก๊อกน้ำล้างมือแล้วก็วางคู่กันไปได้เลยนะครับซึ่งทีเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มันเป็นห้องน้ำระบบท่อมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการต่อในเรื่องของท่อน้ำกันด้วยก็คือจะเป็นขาเข้าสีขาวแล้วก็ขาออกมาจะเป็นสีเขียวนะครับคือในเรื่องของสีขาวที่เข้าไปเนี่ยจะต้องเข้าเป็นเรื่องของน้ำใส ส่วนสีเขียวก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำเน่านั่นเองซึ่งทีนี้นะครับผมต้องการให้น้ำเน่ามันกลับไปที่ตัวเครื่องกลั่นที่เราทำการวิจัยเอาไว้ก็คือเครื่องบำบัดน้ำเน่าเพื่อทำการเปลี่ยนจากน้ำเน่าให้กลายเป็นน้ำใสแล้วก็จะมีการวนลูปการใช้งานไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนเนี้ยขอทำการเคลียร์พื้นที่กันก่อนกันละกันเข้าสู่วันที่8กันแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการสร้างพื้นบริเวณข้างล่างกันอยู่แล้วก็ข้างบนนี้ก็ได้มีการสั่งขุดเจาะมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมเรื่องเกี่ยวกับห้องนอนเพิ่มเติมแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้กำลังจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับมันจะมาจากเจ้าตัวอ่างน้ำล้างมืออ่างน้ำล้างมือนะครับมันเป็นสิ่งที่จะทำให้สารพันเนี่ยสามารถกำจัดเชื้อโรคบนตัวได้แต่ว่าต้องมีการใช้งานเรื่องของน้ำใสนะครับและทุกครั้งที่มีการใช้งานเราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่าออกมาด้วยซึ่งน้ำเน่าตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามันเต็มขึ้นมาแล้วก็ต้องมีการนำออกมาใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นน้ำเน่าที่จะมีเชื้อโรคค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำจุดที่เป็นการทิ้งเรื่องเกี่ยวกับน้ำเสียพวกนี้ด้วยก็คือจะทำเอาไว้ทางซ้ายตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะต้องเป็นการเปิดเรื่องตัวบ่อที่แบบว่าเป็นการปล่อยน้ำเน่าอยู่แล้วก็ถือโอกาสมาเทรวมกันเอาไว้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมีการวางพื้นขึ้นมาเพิ่มเติมจากนั้นก็จะขอวางสิ่งนี้เข้าไปก็คือจะเป็นที่เทขวดของเหลวนะครับก็ทำการหันด้านกันเล็กน้อยแล้วก็วางไว้ตรงนี้จากนั้นก็จะมีการตั้งค่าว่าให้นำเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่ามาเททิ้งเอาไว้ก็สามารถใช้งานกันได้แล้วนะครับแล้วก็ทางซ้ายตรงนี้เดี๋ยวผมขอเร่งงานนิดนึงตรงนี้ขอให้คนงานรีบมาทำการก่อสร้างกันก่อนนะครับแล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวขอเว้นที่ไว้นิดนึงก็แล้วกันเนอะเราต้องการเตียงอีกประมาณสัก3เตียงก็น่าจะพอแล้วงั้นก็ไว้6บล็อกใช่ไหมจากนั้นก็จะวางเรื่องเกี่ยวกับประตูไปนะครับก็วางไว้ตรงนี้1จุดถูกไหมเนี่ย1 3 4 5 6โอเคถูกต้องนะครับเพื่อกั้นไปในเรื่องของตัวห้องนอนจากนั้นก็ทำการขุดเจาะยาวไปได้เลย เข้าสู่วันที่9กันแล้วนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการก่อสร้างเนี่ยจะยังไม่ค่อยคืบหน้ากันสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเรามีคนงานแค่3คนใช่ไหมแล้วก็คนนึงเนี่ยก็เน้นไปในเรื่องของการวิจัยกันอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแรงงานน้อยกันสักหน่อยนะครับโอ้ตอนนี้มีคนมาเพิ่มด้วยไหนดูซิ ส่วน3อย่างทำอาหารไม่ได้ด้วยนะครับโอ้น่าเสียดายจังเลยตอนนี้ก็จะมีผลมักรูดไข่แหดแล้วก็ทรายนะครับเอาเป็นอาหารการกินมาก่อนกันแล้วกันเนอะเอาผลมักรูดมาทีนี้กลับทางซ้ายหน่อยซิทางซ้ายตรงนี้นะครับก็ได้มีการสั่งให้คนงานเนี่ยเริ่มวางในเรื่องของตัวพื้นกันแล้วจะได้สามารถก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวส้วมชักโครกแล้วก็กระน้ำล้างมือได้แล้วก็ข้างบนนี้ผมจะวางเป็นตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าก็แล้วกันนะครับไหนดูซิเครื่องบำบัดน้ำเน่าก็จะวางเอาไว้ข้างบนนะครับเพื่อที่จะรับเรื่องของน้ำเน่าจากห้องน้ำให้มันขึ้นมาข้างบนก่อนจากนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนน้ำเน่าให้กลายเป็นน้ำใสจากนั้นก็แค่ทำการต่อน้ำใสให้มันกลับไปที่ระบบห้องน้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำการวางไปก่อนเลยก็แล้วกันเนอะจากนั้นเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของท่อน้ำเราวางไปก่อนเลยดีไหม วางไปก่อนเลยก็แล้วกันเนอะครับก็คือจะมีตรงเนี้ยต่อให้มันขึ้นมา1ชั้นต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาแล้วก็ทำการต่อรวมมาทางซ้ายแล้วก็ให้มันขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมาเจอกับเจ้าตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าของเรานะครับแล้วทีนี้เครื่องบำบัดน้ำเน่าก็จะต่อมาทางขวาแบบนี้นะครับเพื่อแบบนำเรื่องของน้ำใสที่แบบมีการปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยมาทางขวา จากนั้น ยังไงต่อดี จากนั้นเราก็ต้องวางตัวถังพักของเหลวนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ ถังพักของเหลวมันเป็นถังที่เราสามารถพักในเรื่องของตัวน้ำได้ ก็จะขอวางไว้ติดกันเลยนะครับ แบบนี้ เข้าสู่วันที่ 10 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับส้วมชักโครก แล้วก็กำลังล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทำการต่อท่อน้ำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าไปยังไม่ได้ต่อท่อน้ำที่แบบเป็นขาเข้าเลยใช่ไหมงั้นมาเริ่มทำการต่อกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากต่อท่อน้ำลงมาแบบนี้ แล้วก็ไหลไปทางขวานะครับ และเราก็ต้องรับเรื่องเกี่ยวกับน้ำใสมาใส่เอาไว้ตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมน้ำใสงั้นก็ขอใช้บริเวณข้างล่างกันก่อนกันละกันเนอะ ก็จะวางเป็นปั๊มของเหลวเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ทำการต่อท่อน้ำไปทางขวาใช่ไหมแล้วก็ให้มันขึ้นไปข้างบน ขึ้นตามทางนี้ไปก่อนกันละกันนะครับ ขึ้นตามทางนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ อยากจะขอเว้นให้เหลือต้นไม้ไปหน่อยก็ทำการต่ออ้อมกันสักเล็กน้อยแบบนี้นะครับ คือในตอนแรกเนี่ยจะขอเติมน้ำใสให้มันแบบเติมเข้าไปให้เต็มจนแบบสามารถใช้งานได้ จากนั้นก็ทำการตัดท่อน้ำทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการใช้งานแบบเป็นระบบปิดก็คือจะเป็นการวนแค่ระบบที่แบบเป็นห้องน้ำตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ทำการทำแบบนี้ไปก่อนกันละกัน จากนั้นต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของไฟฟ้า เราต้องมีการต่อสายไฟนะครับ ให้มันมาเชื่อมกับทั้งตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่า แล้วก็รวมไปถึงเครื่องปั๊มของเหลวตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นก็ทำการลากสายไฟมาก่อนเลยก็แล้วกัน สำหรับสายไฟในเกมนี้นะครับ เราจะวางยาวขนาดไหนก็ได้นะ แต่แค่ขอให้กำลังไฟฟ้าตอนที่ใช้ในสายเส้นนั้นเนี่ย ไม่ให้มันเกินตามที่มันกำหนดเอาไว้ก็พอ อย่างเช่นสายไฟตอนแรกนี้ มีการบอกว่าจะรองรับไฟฟ้าสูงสุดก็คือ 1,000 วัตต์ เพราะฉะนั้นในเส้นเนี่ย ถ้าหากไฟฟ้าเกิน 1,000 วัตต์เมื่อไหร่ มันจะเกิดอาการขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้หน่อยก็แล้วกันเนอะ ตรงนี้ก็ทำการต่อสายไฟมา ยังไงดี อ่ะ อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเชื่อมกับตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ทำการขุดเจาะแล้วก็เปลี่ยนพื้นกันสักเล็กน้อย แล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยผมต้องมีการปิดกั้นโซนให้มันกลายเป็นห้องห้องหนึ่งด้วย แล้วก็ต้องมีการย้ายตำแหน่งของกองขยะรีไซเคิลกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายให้มันไปอยู่ข้างบนกันละกัน ก็ทำการวางไว้ตรงนี้ 2 จุด เข้าสู่วันที่ 11 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ห้องน้ำจุดแรกของเราก็ได้มีการปล่อยเรื่องเกี่ยวกับออกซิเจนเน่าออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือมันจะมี 2 อย่างนะ ก็คือจะมาจากส้วมหลุมก็คือจะเป็นเรื่องของดินเน่า ส่วนตัวอ่างน้ำล้างมือก็จะเป็นเรื่องของตัวน้ำเน่านั่นเอง ซึ่งทีนี้นะครับเจ้าตัวห้องน้ำตอนแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคอยู่ด้วย ก็คือจะเห็นว่ามันจะแบบเป็นจุดเหลืองๆนะครับ คือเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคอาหารเป็นพิษ ถ้าหากว่าเป็นตัวส้วมหลุมมันจะมีการปล่อยในเรื่องของดินเน่าออกมา ซึ่งดินเน่าเราสามารถนำมาใส่เอาไว้ที่กองขยะรีไซเคิลได้ เพื่อทำการเปลี่ยนจากดินเน่าให้กลายเป็นดินปกติ แล้วก็ยังเป็นการกำจัดเชื้อโรคได้อีกด้วย แต่ว่าถ้าหากเป็นกองน้ำล้างมือล่ะ กองน้ำล้างมือจะได้รับเรื่องของน้ำเน่ามา แล้วก็เป็นน้ำเน่าที่มีเชื้อโรคแบบว่า 1,800,000 กว่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีการตั้งค่าว่าให้นำตัวน้ำเน่าเนี่ยมาเททิ้งเอาไว้ตรงนี้ ก็คือจะเป็นจุดที่ยังไงยังไงก็จะเป็นจุดที่แบบว่าจะมีน้ำเน่าแบบปริมาณมหาศาลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันคือปล่องเจเซอร์ที่จะมีการปล่อยในเรื่องของน้ำเน่าออกมา ก็ทำการสั่งให้เทไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วข้างบนนี่เป็นไงบ้าง การก่อสร้างของเราก็น่าจะใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับเหลือแค่ทำการต่อสายไฟทำการต่อเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรนะไม่ใช่ต่อทำการต่อพื้นให้เรียบร้อยแล้วก็สร้างเรื่องเกี่ยวกับกองขยะรีไซเคิลให้เสร็จนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่มันจะมีการปล่อยออกซิเจนเน่าออกมาเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ต้องมีการบำบัดเรื่องของออกซิเจนเน่ากันซะหน่อยนะครับโดยการใช้ที่กำจัดกลิ่นอันนี้เพื่อทำการเปลี่ยนเรื่องของออกซิเจนเน่าให้กลายเป็นออกซิเจนปกติได้แล้วก็ยังได้รับในเรื่องของดินเหนียวกลับมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวงรอบที่ 12 กันแล้วนะครับแล้วก็มีการนำกองขยะรีไซเคิลออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แทนที่ด้วยประตูมุ้งลวดกันแล้วนะครับเพื่อที่จะกั้นให้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นห้องน้ำให้ได้ซึ่งก็ถ้าหากว่าเรามาดู overlay ของตัวห้องนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นห้องน้ำระบบท่อซึ่งห้องน้ำระบบท่อนะครับเป็นห้องที่จะมีการบวกเรื่องของความสุขบวก2ให้กับสารพันของเราด้วยแต่เงื่อนไขในการสร้างเนี่ยมันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับส้วมชักโครกมีที่ชำระล้างร่างกายห้ามมีส้วมหลุมแล้วก็ห้ามมีเครื่องจักรกลด้วยนะครับเท่านี้เราก็สามารถทำให้ห้องเนี่ยมันกลายเป็นห้องน้ำระบบท่อได้แล้วแต่ว่าทีนี้นะครับปัญหาถัดมาก็คือผมก็ลืมสังเกตเลยนะว่าที่เนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าสารกรองของเสียเลยนะครับคือตอนเนี้ยเราได้มีการใช้งานตัวห้องน้ำไปบ้างแล้วและตอนนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็มีการเก็บในเรื่องของน้ำเน่าไปบางส่วนแล้วก็จริงแต่ว่ามันจะไม่สามารถทำการบำบัดในเรื่องของตัวน้ำได้เนื่องจากว่ามันต้องการสารกรองของเสียซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือจะเป็นทรายคือถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยเราคงเจอทรายกันไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่มีทรายเลยครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่พอสมควรเลยนะงั้นเห็นทีคงต้องมีการผลิตในเรื่องของทรายกันซะหน่อยนะครับถ้าหากว่าเรามาดูเรื่องของการวิจัย ตอนนี้เรื่องของการวิจัยนะครับผมก็ได้วิจัยสิ่งนี้ไปแล้วก็คือการสกัดด้วยแรงกายก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาแล้วก็เครื่องบดหินนะครับเครื่องบดหินเนี่ยเป็นเครื่องที่จะสามารถผลิตในเรื่องของตัวทรายได้งั้นก็ขอทำการสร้างเจ้าสิ่งนี้มาก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามีการวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเราก็มาดูที่การแปรรูปแล้วก็จะเป็นเจ้าเครื่องนี้นะครับเครื่องบดหินเครื่องบดหินมันเป็นเครื่องที่เราสามารถเปลี่ยนในเรื่องของโลหะหรือว่าพวกแร่บางอย่างเนี่ยให้มันกลายไปอีกอย่างหนึ่งได้ซึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นมันก็จะมีทรายอยู่ด้วยนะครับก็จะขอวางไว้ใกล้ๆกับเจ้าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์กันละกันทำการวางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำการต่อสายไฟเข้าไปนะครับทำการต่อสายไฟเข้าไปแบบนี้โอเคเรียบร้อยจากนั้นตอนนี้นะครับปัญหาถัดมาก็คือมีการแจ้งเตือนว่าอาหารขาดแคลนซะแล้วนะครับคือสารพัน1คนนะครับคือตามปกติเนี่ยจะมีการกินในเรื่องของอาหารเนี่ยประมาณ 1,000 แคลต่อวันแล้วตอนนี้ผมเหลืออาหารแค่ 2,200 ก็เลยมีการแจ้งเตือนว่าอาหารขาดแคลนกันซะแล้วนะครับคือตอนเนี้ยเจ้าตัวต้นมีดวูดมันมีเมล็ดไม่ค่อยเยอะอ่ะผมก็เลยไม่สามารถเร่งการเพาะปลูกตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการกำจัดในเรื่องของสัตว์เลี้ยงบางตัวเพื่อที่จะได้รับในเรื่องของอาหารกลับมางั้นก็อย่ารอช้าเลือกกำจัดเลยดีไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกงั้นก็ขอลองสั่งโจมตีเจ้าตัวแหกตัวนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับทำการสั่งโจมตี แล้วก็เล่นงานได้ปะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นงานไม่ได้นะครับน่าเศร้าจังเลยงั้นก็ไปตั้งค่าตรงนี้ก็แล้วกันลำดับงานนะครับเดี๋ยวให้เนลมาเล่นการโจมตีหน่อยก็แล้วกันเนอะเนลจ๋าช่วยมาทำการโจมตีแหกตัวนี้หน่อยเพื่อจะรับในเรื่องของตัวเนื้อสัตว์มากินกันหน่อยนะครับอยู่ไหนเนี่ย โอเคมีการแจ้งเตือนว่าทำการสั่งโจมตีแล้วนะครับคือถ้าหากว่าสารพันจะมีการโจมตีอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับทำการกำจัดตัวแฮตทิ้งไปจากนั้นเราก็จะได้รับในเรื่องของเนื้อสัตว์กลับมา 3,200 แคลนะครับก็น่าจะเพียงพอต่อสารพันแบบ1วันได้เต็มๆเลยเนอะโอเคเรื่องของอาหารก็ถือว่าเคลียร์ไปแบบชั่วคราวก่อนแต่ว่าอีกหน่อยเนี่ยก็ต้องมีการปลูกในเรื่องของตัวต้นไม้ให้มากกว่านี้เพื่อที่จะ มีอาหารเพียงพอต่อสารพันของเรานะครับ โอเคทำการสร้างเครื่องบดหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับจะสามารถทำของพวกนี้ได้ก็อย่างเช่นนำเรื่องเกี่ยวกับทองแดงมาบดให้กลายเป็นในเรื่องของตัวทองแดงแบบเป็นเหล็กบริสุทธิ์ได้แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องนี้นะครับมันจะมีการแบ่งเป็นครึ่งๆนะก็คืออย่างเช่นนำแร่ทองแดงมาใส่100กิโลกรัมเราจะได้ทองแดงกลับมา50กิโลกรัมและอีกครึ่งหนึ่งล่ะอีกครึ่งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นทรายนะครับเท่านี้เราก็สามารถนำในเรื่องของตัวทรายเนี่ยไปใช้ให้กับตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราทำอะไรก่อนดี ทองแดงเรามี 1,600 กิโลกรัมงั้นเหรองั้นก็ขอทำเป็นเหล็กเอาไปก่อนก็แล้วกันนะครับโดยการนำเหล็กประมาณสัก20ไปเลยก็คือเหล็กประมาณสัก2ตันเนี่ยมาบดให้กลายเป็นเหล็กแบบบริสุทธิ์ก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นทรายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอเร่งงานกันนิดนึง ตอนนี้ออโต้ก็เริ่มมาใช้งานเจ้าตัวเครื่องบดหินกันแล้วนะครับทำการต่อยปุ่มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้แร่เนี่ยจากแร่ดิบนะครับให้กลายเป็นแร่บริสุทธิ์ได้และเราก็จะได้รับทรายมาด้วยนะครับนี่ได้ทรายมาแล้ว50กิโลกรัมเท่านี้เราก็สามารถนำทรายไปใส่ให้กับเจ้าตัวเครื่องบำบัดน้ำเน่าได้แล้วก็รวมไปถึงเจ้าสิ่งนี้ด้วยนะครับก็คือที่กำจัดกลิ่นเจ้า2เครื่องเนี่ยต้องการสารกรองของเสียซึ่งสารกรองของเสียก็จะเป็นอย่างเช่นทรายหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวฝุ่นเลโกลิกพวกนี้นะครับแต่ว่าฝุ่นเลโกลิกอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีความร้อนสูงมากเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปจับในเรื่องของตัวฝุ่นเลโกลิกจะดีกว่านะครับงั้นก็ขอใช้เป็นทรายปกติไปก่อนก็แล้วกันเนอะโอเคตอนนี้เจ้าเครื่องนี้ใช้งานได้หรือยังเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเร่งงานให้สุดขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้สารพันเนี่ยนำทรายมาใส่ไว้ที่ตัวเครื่องนี้และทีนี้ตัวถังพักของเหลวก็จะสามารถเก็บในเรื่องของตัวน้ำใสที่ทำการบำบัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเท่านี้ก็ถือว่าทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่าใช้เวลาก่อสร้างนานพอสมควรเลยนะตอนนี้ในเรื่องของท่อน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะมีการนำน้ำใสเข้ามาที่ตัวก๊อกน้ำล้างมือแล้วก็ส้วมชักโครกจากนั้นก็จะมีการปล่อยน้ำเน่าออกไปน้ำเน่าก็จะมาเจอกับเครื่องบำบัดน้ำเน่าเปลี่ยนจากน้ำเน่าให้กลายเป็นน้ำใส และน้ำใสก็จะวนลูปการใช้งานลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอทำการรื้อถอนท่อน้ำตรงนี้ทิ้งไปก่อนก็แล้วกัน เพื่อที่จะให้ตัวน้ำใสเนี่ยมันค่อยๆไหลไปที่ตัวกรองน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆ จากนั้นเมื่อใช้งานหมดแล้ว ก็จะทำการต่อเชื่อมต่อตรงนี้ เพื่อให้น้ำใสที่เราเก็บเอาไว้จากถังนั้นเนี่ยจะสามารถใช้งานกับตัวข้างล่างนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้ห้องน้ำทางขวานะครับ เราจะไม่ใช้งานกันแล้ว ก็ทำการสั่งรื้อถอนเลยก็แล้วกันทำการสั่งรื้อถอนเรื่องเกี่ยวกับตัวส้วมหลุมแล้วก็อาน้ำล้างมือทิ้งไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มีคนมาเพิ่มพอดีไหนดูซิ การเลี้ยงสัตว์การสร้างแล้วก็สวมสูทแต่ว่าลำไส้แปรปรวนงั้นเหรอ ไม่เอากันละกัน เพราะตอนนี้ผมมีคนเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นเมล็ดเฟิร์นไข่พับ แล้วก็ลูกโอ๊กอาร์เบอร์งั้นเหรอ เอาอะไรดี เมล็ดเฟิร์นดีไหมเมล็ดเฟิร์นก็คือจะเป็นการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นก๊าซออกซิเจนได้ แต่ถ้าหากเป็นลูกโอ๊กอาร์เบอร์ก็คือจะเป็นอาหารของเจ้าพวกพิบนะครับ คือตอนนี้ผมเห็นลูกอาร์เบอร์อยู่ในถังของผมพอสมควรแล้ว งั้นก็ขอเอาเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดเฟิร์นมากันแล้วกันนะครับทำการรับมาก่อน โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมก็น่าจะได้เวลาที่ต้องมีการจบคลิปนี้กันสักทีนึงนะครับ ก็ถือว่ามีการทำห้องน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อย แล้วก็จากนี้ไปผมก็จะรอให้จนกว่าน้ำใสตรงเนี้ยมันจะมีการวนใช้งานไปทางซ้ายเรื่อยๆ หรือไม่ก็ทำการรื้อถอนตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวคนงานครับช่วยมาเร่งรื้อถอนหน่อยสิ รู้สึกว่าสั่งงานไปนานแล้วนะทำการสั่งรื้อถอนแบบเป็นระดับ9ไปเลยก็แล้วกันนะครับ คนงานจ๋าช่วยมาทำการรื้อถอนหน่อยสิเดี๋ยวเมื่อกี้เจ้าพิบ โอ้โห เมื่อกี้พิบนะครับ ได้มีการคาบเมล็ดเฟอร์ที่เราเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้มาปลูกให้ฟรีๆเลย โอ้ยขอบคุณมากเลย เท่านี้เราก็สามารถผลิตในเรื่องของออกซิเจนจากการที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ต้นนี้ได้นะครับทีนี้กำลังซ้ายหน่อยซิตอนนี้ก็ได้มีการรื้อถอนท่อน้ำทิ้งไปแล้ว ผมก็สามารถเชื่อมต่อท่อน้ำตรงนี้ให้มันถึงกันได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำใสจากตรงเนี้ยมันมีการวนลูปการใช้งานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ โอเค ก็ถือว่าทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และในคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน